สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มีข่าวมาแจ้งเช่นเคยสำหรับเงินเยียวยารอบที่สองหรือว่าเราชนะนั่นเองนะคะสำหรับการลงทะเบียนเราชนะมีอยู่สี่กลุ่มนะคะที่ไม่ได้รับเงินเยียวยา เจ็ดพัน บาท และมีหนึ่งกลุ่มนะคะได้รับไปเต็มๆเลย แปดพัน นะคะ สามารถเช็คได้นะคะ จะเป็นอย่างไรรายละเอียดจะมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมและก็รับฟังพร้อมกันเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ อัปเดตความคืบหน้าอีกแล้วนะคะสำหรับโครงการเราชนะนั่นเองนะคะ ซึ่งมาตรการเยียวยาโควิดรอบที่สองค่ะ โดยกระทรวงการคลังที่เยียวยาประชาชนนะคะ ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระลอกใหม่นั่นเองค่ะ และก็กระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศ ที่หลายคนกำลังให้ความสนใจในขณะนี้นะคะ ซึ่งในเบื้องต้น สี่ กลุ่มที่จะไม่ได้เข้าร่วมโครงการก็คือ กลุ่มข้าราชการ เจ้าหน้าที่ของรัฐ พนักงานวิสาหกิจ และก็กลุ่มผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ผู้ที่มีอยู่ในระบบประกันสังคม มสามสิบสาม นั่นเองนะคะ และก็กลุ่มผู้ที่มีรายได้สูงค่ะ โดยจะมีการกำหนดเกณฑ์การ เกณฑ์ของรายได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งจะประเมินจากฐานเงินเดือน และก็บัญชีเงินฝากนั่นเองค่ะ สำหรับกลุ่มที่เป็นผู้ที่มีรายได้สูงนะคะ สำหรับคนที่เคยลงทะเบียนโครงการเยียวยาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโครงการคนละครึ่ง บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็นับเป็นข่าวดีนะคะ เพราะว่าจะได้สิทธิ์เข้าร่วมโครงการเราชนะด้วยค่ะ สำหรับโครงการคนละครึ่งนี้นะคะ จำนวน สิบห้าจุดสาม ล้านคนนี้นะคะ พบว่า เป็นผู้ที่มีรายได้น้อย มีคุณสมบัติเข้าเกณฑ์ก็จะได้รับเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ แต่จะมีการเบิกจ่ายเป็นเงินสด หรือเก็บไว้ใช้โครงการคนละครึ่งนั้น ต้องรอให้มีความชัดเจนในวันอังคารที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ ข่าวดีอีกแล้วนะคะ สำหรับประชาชนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจน สิบสี่ ล้านคนนะคะ จะได้สิทธิ์จากมาตรการเราชนะเช่นเดียวกันค่ะ ก็คือรับเงินเยียวยา สามพันห้าร้อย บาท สอง เดือนนะคะ ก็คือ เจ็ด เจ็ดพัน บาทต่อคนนะคะ ครบทุกคนโดยไม่ต้องลงทะเบียน เนื่องจากเป็นกลุ่มผู้ที่มีรายได้น้อยนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้มติครม.นะคะ เห็นชอบให้กระทรวงการคลังดำเนินโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนระยะสองนะคะ โดยเพิ่มวงเงินช่วยเหลือเพื่อเป็นค่าใช้จ่าย สินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นจากร้านธงฟ้านะคะ เป็นจำนวน ห้าร้อย บาท ก็คือต่อคนต่อเดือนนะคะ เป็นระยะเวลา สาม เดือนตั้งแต่มกราคมถึงเดือนมีนาคม หกสี่ ซึ่งเป็นการโครงการต่อเนื่องจากระยะแรกนะคะ ที่สิ้นสุดลงเมื่อเดือนธันวาคม หกสาม ค่ะ ดังนั้นนะคะ สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนจะมีสิทธิ์ได้รับเงินจากรัฐบาล สอง ช่องทางนะคะ รวมเดือนละ สี่พัน บาทนั่นเองค่ะ ก็คือ หนึ่ง จะได้รับ ช่วยเหลือค่าสินค้าอุปโภคบริโภคจากร้านธงฟ้าจำนวน ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน สอง เงินเยียวยาจากโครงการเราชนะจำนวน สามพันห้าร้อย บาทนะคะ ต่อคนต่อเดือนได้รับ สอง เดือนตามระยะเวลาดำเนินโครงการนั่นเองค่ะ ซึ่งนอกจากนี้นะคะ สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้สิทธิ์อื่นอีกก็อย่างเช่น ค่ารถโดยสารสาธารณะ สิทธิการลดค่าไฟ หากใช้กำลังไฟตามที่กำหนดไว้นะคะ สิทธิการลดน้ำค่าประปา รวมถึงการได้ ได้สิทธิ์คืนภาษีด้วยนะคะ ซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะ ทั้งสองโครงการมีจำนวนผู้ที่ได้รับสิทธิ์เกือบ สามล้าน สามสิบ ล้านคนนะคะ กระทรวงการคลังจะมีวิธีการคัดกรองอย่างไรหรือไม่ อันนี้นะคะต้องติดตามความชัดเจนต่อไปค่ะ สำหรับจะมีการพิจารณาเข้าครม.วันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ยังไงก็รอดูความชัดเจนอีกทีหนึ่งนะคะ